จะได้ลิขิตกรหรือลิขิตเกลือนะครับ
ออกใบแรกเลยนะนึกว่าเกลือไม่ใช่
ละเออนี่ครับมีไอ้ไลท์ไลน์บาโรมาด้วยนะ
มันต้องลิขิตกรแน่ๆ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtations นะครับ และวันนี้เราอยู่กับการเปิด DZ-BT ศูนย์สี่ นั่นเองนะครับเป็นการเปิดตัวของเหล่าลิขิตกรทั้งห้านะครับผมพร้อมกับการมาครบอีกครั้งหนึ่งของหก Nation นั่นเองนะครับหลายคนจะงงว่าเฮ้ยหกใบไม่ใช่หรอทำไมมันมีแค่ห้าแล้วมันเปิดตัวหก Nation เอ๊ะมันยังไงในกล่องนี้นะครับหก Nation สีชมพูนะครับกลับมาแล้วในกล่องนี้แต่ว่าสีชมพูไม่ใช่ลิขิตกรที่หายไปอย่างไรนะครับลิขิตกรที่หายไปในกล่องนี้นั่นคือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับของน้องฮิคารินะพอมันมีลิขิตกรหายไปนะครับมันก็ต้องมีสิ่งมาแทนที่นั่นก็คือร่างใหม่ของบาโรแมกเนสนั่นเองครับหลังจากที่เออห่างหายเงียบไปนานนะครับก็มีร่างใหม่มาให้ได้ผู้คนเอามาลองเล่นกันแล้วนะครับถือว่าดีไหมก็ดีแหละดีกว่าคนที่ยังไม่มีร่างใหม่นะครับมีเหล่าลิขิตกรมาแล้วเนี่ยกระดับ ดี เอส อาร์ เอส อี ซี ก็มีมาให้ในกล่องนี้ครับเอาตัวเออลิขิตกรอันนั้นเนี่ยหน้ากล่องใช่ไหมใช่แหละลิขิตกรนั้นนะครับได้เป็น ดี เอส อาร์ นะครับหนึ่งใบเนาะแล้วก็ เอส อี ซี เนี่ยก็คือจะมีลิขิตกรเนี่ยทั้งห้าตัวนะครับก็คือจะมี เอส อี ซี ออกให้หมดเลยนะครับก็คือสุ่มมาให้ในกล่องนี้ครับส่วนเรทอื่นๆเนี่ยอย่างพวก เอฟ เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ เอส อาร์ อะไรพวกนี้ครับก็คือเหมือนเดิมเหมือนกล่องที่มันผ่านมานะครับก็คือจะมีสุ่มให้เช่นเดิมเช่นเคยนะครับผม นะและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงการ์ดไฟแวนการ์ด ดี วาย เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราแบบต้องนึกเลยนึกถึงเลยนะครับนั่นก็คือ Energy นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าในกล่องนี้ครับมีการ์ดระดับ เอส อี อาร์ ที่เป็น Energy นะครับหรือว่าถ้าเกิดได้พูดง่ายๆในภาษาเราก็คือเป็น Energy ปั๊มทองที่เป็นลาย character นะครับทั้งหกตัวผู้ครอบครองทั้งลิขิตกรทั้งหกนี่แหละมีไม่สุ่มในกล่องนี้นะครับและสุดท้ายนะในกล่องนี้นะครับจะเห็นว่าเออมันมีแบบสติกเกอร์แปะๆเนาะหรือว่าพลิกมาหน้าอะไรเปล่า มาผมเป็นการ์ดแบบพิเศษนะที่เขา collab ทางตัวของ Strawberry Prince นั่นเองนะครับก็มีการสุ่ม Energy นะครับให้หกรายหกสีหกสไตล์นะแล้วก็ถ้าเกิดใครเหมาหนึ่ง box เนี่ยก็คือจะมี Energy เนี่ยของวงนี้นะครับให้ไปเลยหนึ่งใบนะครับเนาะก็ถ้าเกิดใครเป็นแบบสายสะสมอะไรพวกนี้หรือแบบเบอร์เบอร์ Energy หรือว่าใครตามวงนี้อยู่นะครับก็หาเปิดได้ในกล่องนี้นะครับก็มีมาให้สุ่มเช่นกันเนาะ เดี๋ยวเราไม่รอช้านะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ย จะได้ลิขิตกรหรือลิขิตเกลือนะครับผมไปดูกันเลยไป มา มุมที่คุ้นเคยของเรานะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่า ใครเปิดหนึ่งกล่องเนี่ยก็คือจะได้เป็น promo นี้เลยเนาะหนึ่งใบนะครับได้ไปเลย Energy นะครับนี่เป็นแบบฟอยล์สวยงามนะครับแล้วก็นี้ก็โฆษณานะครับผมนะจะได้ลิขิตกรกับเขาสักใบหรือไม่มาแบบ มาแบบเซียนนะครับรอบนี้มาซองแรกของเราเดี๋ยวดูซิจะได้อะไร หนึ่งสีเขียวสีแดงนะครับสีเทา สีเขียวนะครับ และโอ้โห Energy Rare ออกใบแรกเลยนะครับผมนี่ไงที่ผมบอกว่าเออเขาจะสุ่มนะครับนี่นะ ได้มาเลยนะครับใบแรกสุดยอดมากเลยนะซองที่สองนะครับดูซิว่าจะได้อะไร
นี่ปึ๊บอ่านะครับสีเงินนะปึ๊บอ่า double rare นะครับอันนี้เนี่ย เหมือนว่าจะไม่ใช่สายหลักนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็อันนี้ได้เป็นตัวของ marker เนาะนะครับเป็น marker ของสีเขียวนะ rare เดียวและและเหมือนว่านึกว่าเกลือไม่ใช่เอาได้เป็น เอฟ อาร์ นะครับ นี่เลยนะ มาแล้ว เอฟ อาร์ ใบแรกนะครับ นะ ความสามารถรู้สึกจะชิวบวก สองหมื่น อะไรสักอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้แวบๆมา อ๋อ โอ้ โอ้ เอฟ อาร์ ออกสองใบติดกันเลยไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้ว <laughs> ยังยังเหลือ เอส อาร์ อีกใบหนึ่งไม่ใช่วันนี้ออก เอส อาร์ นี่ฮาเลยนะ มา ดี เอส พี โอ้ ลิขิตก็ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยมันไม่ใช่ ดี เอส พี มันอะไร เอส พี งง ดี เอส อาร์ โอ้ แล้วก็มี Energy ให้เหมือนเดิมนะครับกล่องนี้จะเป็นเหล่าลิขิตโอ้โหในที่สุด ในที่สุดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ทุกคนครับ คุณจะมาเรียกผมว่าเป็นผู้ชะตาเกลือผู้ครอบครองชะตาเกลือหรือว่าลิขิตเกลือไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะ
จะได้ลิขิตกรหรือลิขิตเกลือนะครับ
หลังจากที่หลังจากที่เรามันผ่านมานะโอ้ มือสั่นเลยมือสั่นเลยนะครับ โอ้โห ดี เอส อาร์ ใบแรกในชีวิตนะครับใบนี้ขอบันทึกเอาไว้เลยนะตรงนี้ขอขิงขิงยาวเลยเนี่ยตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ ไทยยังไม่เคยเปิดได้นะ โอ้โห โอ้ยอารมณ์ดีเออคลิปนี้ได้อะไรก็ได้แล้วที่เหลือเนี่ย หรือว่าผมต้องไปย้ายไปได้สีเขียวอะมันตอบสนองเราขนาดนี้โอ้โห Triple R นะครับอ่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น ของเอ่อชะตากรไร้พ่ายนะครับนะ ของนาอุจังนะครับตัวเสริมใหม่นะและอ่า Energy Rare นะครับผม แล้วก็มีอ่าตอนนี้มีเบิ้ลด้วยนะครับได้เป็น Double Rare นะครับผมไม่ใช่ Energy Rare ดิมันเป็น อี เอ็กซ์ นะครับผมพูด Energy Rare ผมเอามาจากไหนวะเนี่ย นะได้มาสองคนแล้วนะครับผมหรือว่ามันเปิดหนึ่งกล่องแล้วมันได้ครบหกอันเลยวะ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดูท้ายคลิปแล้วกันนะไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ต่อไปต่อไป อ่า อ่านะครับ สามใบรู้เหมือน <laughs> เอ๊ะ สามใบแล้วนะ หรือว่ามันเหมากล่องแล้วมันได้ครบหกอันนะอันนี้อันนี้ไม่ชัวร์จำไม่ได้นะครับ เอส อาร์ ได้เป็นอะไร ปึ๊บโอ้ได้เป็น เอส อาร์ ของสีเทานั่นเองนะครับ นะ เอ๊ะแต่ เอส อาร์ มันออกแล้วนี่น่าจะหมด <laughs> น่าจะหมดโควต้าแล้ว F เอฟ อาร์ สอง เอส อาร์ หนึ่งนะครับแล้วก็ ดี เอส อาร์ ออกมาแล้วไม่แทนเลท นะ อันนี้หลายคนอาจจะรำคาญผมหน่อยนะครับ ผมขอโม้สักทีนึงก่อนนะ เปิดมา สี่ห้ากล่องละ เออ นี่ครับ มีไอ้ไลท์ไลน์บาโรมาด้วยนะ นี่ อ่ะ Triple R นะครับ อ่ะ แล้วก็มีวุ้นกรอบ Energy นะครับ มา Double Rare เหมือนซองนี้จะเกลือไหม ไม่เกลือนะครับ อ่า อันนี้ได้เป็นตัวของอันนี้เนาะ ออเดอร์นะครับ ของลิขิตกร ไอตัวสีเทาเนาะ เป็นต้องใช้ออเดอร์เล่นนะครับ ก็คือมีอันนี้ได้นะ เป็น เป็นเซตออเดอร์นะ ออเดอร์สวยนะครับ สวยงาม ถึงเป็นแบบแค่ใบธรรมดานะ แต่ก็สวยนะ เอานะครับ มอนนะครับ มา double rare อ่า อันนี้เป็นตัวจำไม่ได้สายไหนไม่รู้ โอ้ อันนี้สองไอนะ double rare นะครับ สองอันเลยนะ ซองนี้เบิ้ลนะ แต่ไม่แต่ว่าจริงๆเนี่ย กล่องนี้ก็มีของซับชะตากรนะครับ แต่ออกมาไม่กี่ใบนะ ประมาณใบสองใบเนี่ยสายซับเก่าๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าออกมาแบบซับลิขิตกรเท่านั้นแหละ เพราะออกอันแรกเนาะ นะครับ double rare อ่ะ triple rare โอ้ ใบนี้ดีนะครับ เป็นตัวถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นตัวซับของตัว ซี โอ นะครับผม อันนี้ดี อันนี้ดีนะจำได้จำได้ skill เนี่ยเปิดตัวสุดหล่อนะครับ ใช้ตอนอนิเมะพอดีจำได้นะ เห็นหน้าปุ๊บนึกออกเลยนะ ดี เฮ้ย กล่องนี้ดีมาก ดีมากนะครับ เปิดได้ตัวดีหลายใบ Triple Rare แต่พลังหมื่นเดียว อ๋อ โอ้ ใบนี้ เฮ้ย ใบนี้ดี <laughs> ใบนี้ดีอีกแล้ว อันนี้เป็นของซับแบงค์ไมล์นะครับ และได้ Energy นะครับ โอ้ เฮ้ย ถ้าเกิดมันได้ครบหกคนนี้เดี๋ยวผมเอาไปเล่นได้เลยนะ เป็นแบบจี้สวยๆนะครับ จะได้แบบไม่ต้องใช้วุ้นกรอบธรรมดาเนาะ อ่ะ ใบนี้ก็ดีนะครับ เป็นของซับแบงค์ไมล์เนาะ skill นี้ใช้ได้เลยนะ สองซองสุดท้ายครับ ดูซิจะได้อะไร ปึ๊บ อ่ะ common นะครับ rare เดียว triple R เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย พลังหมื่นสามวะทุกคน มันต้องลิขิตกรแน่ๆ โอ้ อ๋อ ออเดนนะครับ <laughs> นะ เฮ้ย หรือว่าผมจะมี ผมว่าผมมีดวงกับลิขิตกรปะเนี่ย อ่า แล้วก็ เออ ผมว่า Energy น่าจะได้ครบหกใบเลย ถ้าเกิดใครมาบล็อกอะ ชัวร์เลยนะครับ มันน่าจะมาอย่างนี้แหละ อ่า ได้ลิขิตกรนะครับ เป็นออเดนนะครับ หรือผมต้องเล่นเป็นออเดนแล้วอะ <laughs> นะ มา เฮ้ย กล่องนี้ของดีเยอะเนี่ย อ่ะ rare เดียวนะครับ อ่ะ Energy นะครับ นั่นแหละชัวร์ได้ครบนะครับ หกคนเนาะ แล้วก็ Double Rare ดูซิเป็นใบอะไร อ่า Double Rare นะครับ ครบหมดแล้ว เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับ สั้นๆเนาะ มาสรุปจากที่เปิดไปนะครับ ก็มีตามนี้เนาะนะครับ อันนี้ที่เราสงสัยกันระหว่างคลิปนะครับ ก็สรุปว่า อันนี้ผมหาข้อมูลเพิ่มมาแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณเหมากล่องเนี่ยนะครับ ก็คือได้ครบแน่ๆเลยนะครับหกใบนี้ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับวงนี้นะครับ หรือว่าเออใครที่ตาม collab มานะครับ อยากเก็บง่ายๆก็หนึ่ง box เนาะได้นะครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเหมาบล็อกเนี่ยได้คือ promo นี้ครับ ก็คือได้ครบเลยนะ เออค่อนข้างเป็นการ collab ที่ดีนะครับสำหรับแบบใครที่เป็นสายสะสมเนาะก็ไม่ต้องไปตามหาที่ยุ่งยากนะครับ ก็คือได้ตามนี้เลย หรือว่าใครกำลังหา energy สวยๆใส่เนาะนะครับ ก็นี่แหละ หลักสีสันนะครับ สวยงามนะนี่ได้มาแล้ว ดี เอส อาร์ ของเรานะครับ แม่กล่องนี้ไม่ใช่ลิขิตเกลือนะครับ ได้ลิขิตกรนะ ได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเนี่ยอ่ะได้ลิขิตกรอันใหม่นะครับ แล้วก็สามใบเนี้ยเป็นของซับของใหม่ เออ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นของซับเออชะตากร อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นของซับลิขิตหรือชะตานะ แต่สองใบนี้จำได้เป็นของซับชะตากรนะครับ ซึ่งเป็นใบที่ดีนะนะครับผม แล้วก็สองใบนี้ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ แต่ก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะครับ ใบเนี้ยใบนี้รู้สึกว่าจะดีแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นจำไม่ได้ว่าเป็นของฝั่งของฝั่งลิขิตหรือฝั่งชะตานะครับ อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับ โดยรวมผมว่าบล็อกเนี้ยบล็อกเนี้ยบล็อกนี้ดีเลยแหละนะครับผมนะต่อให้ไม่ ดี เอส อาร์ ผมว่าบล็อกเนี้ยที่ผมเปิดมาเออเพราะว่าดวงโอเคแหละนะครับผมแล้วก็อันนี้ เอฟ เอฟ อาร์ กับ เอส อาร์ นะครับ ก็คือมีได้มาตามนี้เลยนะ ต่อไปครับ Double Rare ก็ได้ตามนี้เนาะนะครับ Double Rare ก็แบบเฉยๆ ไม่ได้มีแบบหวือหวามากนะครับ ประมาณนี้ สงสัยดวงไปอยู่ที่ Triple R หมดนะครับนะแล้วก็อันนี้น่าจะสงสัยกันมั้งนิดหน่อยว่าเออเปิดหนึ่งกล่องเนี่ย marker ได้ก็คิดว่าน่าจะได้ marker หนึ่งใบนะครับแน่ๆแล้วก็วุ้นกรอบใน Energy ของเรานะครับสองใบแล้วก็อันนี้เราได้จะเป็นตัวออเดอร์ที่เป็นของสายใหม่ของสีเทานะครับผมที่กอสีเทาเนาะก็คิดว่าเนี่ยน่าจะแบบนะน่าจะทุกกล่องน่าจะออนน่าจะ rate ประมาณนี้แหละนะครับผมนะครับที่แบบไปลองเช็คๆมาดูเนาะก็ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนอะไรมามากกว่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ DZ-BT04 นะครับก็เป็นการเปิดตัวของเหล่าลิขิตกรนั่นเองนะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็คือจะมีของเสริมอีกสักโอ้โหอีกอีกสักพักนึงแหละนะ เพราะว่าชะตากรเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยว wave หลังๆเนี่ยของเสริมชะตากรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีออกมาแบบเก่งๆให้มันแบบว่าเออมาสู้อะไรกันได้แบบสูสีเนี่ยก็คือแบบว่าเออยังมีอีกหนทางอีกยาวไกลนะครับสำหรับซีรีส์ของลิขิตกรชะตากรดีวายสกงสกิลอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เขาให้โฆษณาเนาะก็ไปดูกันได้นะครับ ทาง YouTube ของ Cardfight Vanguard แหละนะดูฟรีนะครับผมดูได้เลยนะครับ นะสำหรับ Cardfight Vanguard Divinez season สองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครอยากเปิดอยากสุ่มตามเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับที่ร้าน Bushiroad Official Shop นะครับทั้งหลายเนี่ยโหมีเยอะแยะมากมายถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกจริงเนี่ยก็คือออนไลน์ก็มีเหมือนกันนะครับสามารถสั่งได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับคลิปนี้สุดท้ายนะครับถ้าเกิดชอบถ้าเกิดใช่เนี่ยก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับช่อง Mewtations นะครับกดติดตามกด subscribe เอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Cardfight Vanguard ภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นบัดดี้ไฟนู่นนี่นั่นนะครับมีหลายให้คุณเลือกดูมากมายครับหรือว่าจะแบบการ์ดสุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีมาให้ลุ้นกันตลอดเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ